ว่าเขาให้มันรู้ว่าข้างบนข้างล่าง
สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้น กับรถ GPX Gentleman คันนี้นะครับ ก็รถคันนี้เป็นรถของอดีตลูกศิษย์ครูนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ก็เจ้าของรถ นะฮะ โทรมาปรึกษากับพี่ปุ้ยว่า สายคลัตช์มันขาด แล้วซื้อสายคลัตช์มาเปลี่ยน หลังจากเปลี่ยนสายคลัตช์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าคลัตช์มันหายนะครับ พี่ปุ้ยก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ให้เอารถมาที่โรงเรียนมาตรวจสอบดูว่ามันเกิดจากอะไร นะครับก็เช้าวันนี้วันจันทร์ที่เก้านะครับก็ลูกศิษย์ก็ ให้อะไรนะให้แก๊ปยันรถมาใช่ไหมครับ ปกติแก๊ปนี่มันส่งอาหารไม่ใช่เหรอ
มันมีแก๊ป มอไซค์วินด้วยครับ
อ๋อมีแก๊ปมอไซค์วินรับยันรถด้วยนะครับอืมฮะก็ยันมานะครับครูเลยบอกว่าให้เอามาจอดตรงด้านหลังห้อง อ่าเพราะว่าเช้าช่วงนี้มันจะล่มนะฮะอ่ะ ถามโสรถก่อนนะครับ อันนี้อันนี้ลูกศิษย์ครูนะครับอ่าหน้าตาเหมือนพี่แบงค์วงคลาสนะครับ ก็คือคลัตช์สายคลัตช์มันขาด
ครับ
มันขาดตรงไหน
ค่ะตรงหมุดข้างล่างอะครับ
อ่าโอเคครูก็ไปให้ท่านดูนะ ก็คือขาดตรงหัวหมุดตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้ จากนั้นก็ไปซื้อสายคลัตช์มาเปลี่ยน
ครับ
เปลี่ยนก็ใส่สายคลัตช์กลับไปถูกต้อง
ครับ
แล้วมันไม่มีคลัตช์เลย
ไม่มีคลัตช์เลยครับ
อ่า ทีนี้ถ้าเกิดว่าในกรณีลูกศิษย์ถามครูแบบเนี้ยคือครูจะบอกเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงวะ สายคลัตช์มันขาดก็แค่เปลี่ยนสายคลัตช์ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วอะไรข้างในมันจะหลุดได้ยังไงใช่ไหม นั้นสิ่งที่ลูกศิษย์พูดมาไม่ใช่ครูไม่เชื่อนะแต่ในความคิดครูมันไม่น่าจะเกี่ยวกันใช่ไหม
ครับ
แต่ทีนี้เขายืนยันแล้วว่ามันไม่มีคลัตช์จริงๆ ก็ต้องมาถอดดูว่าปัญหามันเกิดจากอะไร เราจะรื้อชุดคลัตช์ออกมานะครับเราก็ต้องทำอะไรครับถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะ รถคันนี้ลูกศิษย์เคยมาทำคลิปให้ครูถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวเนี้ยพื้นฐานเครื่องเนี่ย มันจะคล้ายๆกับ Honda Phantom สองร้อย เดี๋ยวครูขออนุญาตตั้งขาตั้งกล้องนะครับเพื่อจะอธิบาย นะครับก็คือมันจะไม่มีน็อตถ่ายโดยตรง แต่เขาจะให้ถ่ายตรงฝาปิดกรองน้ำมันเครื่อง ซึ่งมันก็จะมีข้อดีก็คือทุกครั้งที่เราถ่ายน้ำมันเครื่อง เราก็จะได้เอาไส้กรองหรือตะแกรงกรองขั้นที่หนึ่งไปล้างทำความสะอาด เป็นการตรวจสอบว่าไส้กรองมันสกปรกมันตันไหม แต่ในข้อดีมันก็มีข้อเสียคือตรงฝาปิดกรองเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียม นะครับ ถ้าเกิดในกรณีเจอช่างเขาขันไว้แน่น หรือว่ามันใช้งานมานานเหลี่ยมมันล้มเหลี่ยมมันเสียเนี่ย เวลาเราไปถอดตัวเนี้ยเดี๋ยวงานมันจะงอกนะเดี๋ยวครูจะให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับจะเป็นฝาตัวนี้นะครับเนี่ยฝาอลูมิเนียมตัวนี้นะฮะ อันนี้คือสภาพน้ำมันเครื่องที่ถ่ายออกมานะครับอ่า ทีนี้พอครูอธิบายเบื้องต้นเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปโสรสก็จะไปทำการ
ถอดสายคลัตช์
อ่าถอดสายคลัตช์แล้วก็เปิดฝั่งฝาครอบคลัตช์ เดี๋ยวครูขออนุญาตตั้งขากล้องอีกทีหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ อ่ะนะครับก็เดี๋ยวเขาจะทำการปลดสายคลัตช์ออก พอปลดสายคลัตช์ออกนะครับเนื่องจากรุ่นเนี้ย มันมีหม้อคล้ายๆหม้อน้ำแต่ข้างในมันไม่ได้มีน้ำนะครับมันเป็นน้ำมันเครื่อง เขาจะเรียกว่า oil cooler นะครับ oil cooler ก็ต้องมาดูว่า ตรง oil cooler เนี่ยมันติดอยู่กับฝาครอบคลัตช์ทั้งท่อออกแล้วท่อกลับ นะครับการนี้เราก็พิจารณาเองนะครับเพื่อความสะดวกในการทำงานก็จะต้องทำไมครับ
ถอด
อ่าถอดท่อ oil cooler นะครับ ถอดสายคลัตช์ถอดท่อ oil cooler น้ำมันเครื่องถ่ายแล้วนะครับก็จะทำไมครับ
ถอดน็อต
อ่าถอดน็อตฝา ครอบคลัตช์ ซึ่งเดี๋ยวตรงเนี้ยครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับเพราะถอดตรงนี้มันคงไม่ได้อะไรมากมายนะครับ โอเคครับ
เห็นแล้ว
อ่านะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับ ทีนี้ครูก็ให้โสรสนะครับ จัดการถอดนะครับ ท่อ oil cooler ออก แล้วก็ถอดน็อตฝาครอบโดยรอบนะครับ ทีเนี้ย หลังจากถอดออกไปหมดทุกตัวเสร็จนะครับ ก็เราจะทำการ เปิดฝาครอบ เดี๋ยวครูต้องอธิบายให้เราเข้าใจอย่างนี้นะครับ สักครู่หนึ่งนะ ในในกรณีที่กลไกของมันเนี่ยมันไม่ได้หลุดไม่มีอะไรบกพร่องเสียหายนะครับ เวลาเราจะฝาตัวนี้ออกเนี่ย ถ้ามันเป็นคลัตช์แบบดันเข้าเนี่ย ให้เราใช้ประแจเนี่ยมาสวมแล้วขัดกับขาคลัตช์ตัวนี้ นะครับ ตรงนี้นะ เอาประแจมาทำลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ทำเหมือนกับเราบีบคลัตช์ แต่ปรากฏว่าคันเนี่ยกลไกข้างในมันหลุดอยู่นะครับ เราบีบเนี่ยมันไม่ออก พอมันไม่ออกเสร็จปุ๊บคือครูก็มาดูนะครับ มันจะมีจุดให้เราเนี่ยตอกนะครับ ตอกไม่ได้ให้เอาอะไรไขควงปากแบนไปทิ่มนะ เดี๋ยวครูชี้ให้ดูนะ จะมีตรงนี้หนึ่งจุดนี่นะครับ นี่นะที่นิ้วครูชี้อยู่หนึ่งจุด แต่จุดเนี่ยมันจะตอกหรือมันจะงัดลำบาก จุดที่สองนะครับ จุดที่สองจะอยู่ใต้นี้นะครับ ตรงที่นิ้วครูชี้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะงัดหรือตอกลำบาก แล้วก็จุดที่สามเดี๋ยวครูขออนุญาตบังนิดนึงนะครับ นี่จะอยู่ตรงนี้ นะ ตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่เราสามารถตอกออกได้ง่ายที่สุด ครูก็เอาตัวทีเบอร์แปดให้ลูกวางแล้วให้ลูกศิษย์ตอก มันตอกไม่ออกนะครับ มันแน่น ครูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวครูขอมาทำเองกันละกันนะ ก็เริ่มจากใช้ไม้เนี่ย แล้วครูก็ไม่ได้เคาะแรงนะครับ แล้วครูก็ยังบอกเลยว่า เราทำเนี่ยเรามีความเสี่ยงนะครับ ที่มันจะเสีย นะ ก็ตอกไปเป๊ะ หลุดออกมาเลยนะครับหนึ่งชิ้น นะแต่มันยังโชคดีตรงที่ว่าไอ้ตรงห่วงที่มันแตกเนี่ยมันไม่ได้มีผลต่อการรั่วของประเก็นนะครับ นะนั้นเดี๋ยวหลายๆคนบอกว่าทำไมไม่เอาประแจขัดตรงนี้อะไรอย่างนี้คือเขาทำแล้วถ้าท่านไม่ได้อยู่หน้างานท่านไม่ได้อยู่ตรงจุดนี้ท่านไม่เข้าใจหรอกนะครับ เพราะมันงัดแล้วมันไม่มีอะไรมันว่าวมันหายไปนะครับถึงต้องเคาะครูเอา ประแจเนี่ยมาขัดอย่างเงี้ย มันก็เสี่ยงเหมือนกันนะคือลองเอามือทุบแล้วคือมันไม่ออกสุดท้ายคือได้ตำแหน่งนี้แล้วไม่ได้ตอกแรงเลยนะครับแค่เอาไม้ตอกตอกตอกก็หลุดอ่า โอเคนะครับมีความเสียหายเกิดขึ้นหนึ่งจุดนะครับ จากนั้นพอมันออกได้เสร็จครูก็เอาฝาครอบตัวนี้ออกมา สักครู่นะครับ ปรากฏว่าพอครูเอาฝาครอบออกมาเนี่ยนะครับ ไอตัวกลไกตัวเนี้ย มันสวมอยู่กับอย่างนี้ ทั้งๆที่จริงแล้วโดยปกติเนี่ย ไอตัวสลักหรือเดือยกดคลัตช์ตัวเนี้ย มันจะต้องสวมอยู่กับขาคลัตช์ตัวนี้ นี่นะครับนี่เดี๋ยวครูทำให้ดูนะครับ นี่ ปกติตัวเนี้ยมันจะต้องอยู่อย่างนี้นะครับเวลาเราถอดเวลาเราบีบคลัตช์เดี๋ยวท่านสังเกตนะครับดูที่นิ้วชี้ครูเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
กดหัวลงแรงงานงอก
เนี่ย มันจะดันออก
เออนอนแค่นี้นอน
เนี่ยมันจะดันออกมานะครับอ่ะดูนะครับเนี่ยมันจะดันออกมา แต่เนื่องจากว่าสายคลัตช์เขาขาด พอสายคลัตช์เขาขาดเหตุการณ์ต่อจากนั้นคือครูไม่รู้นะครับว่า ตอนที่ไปใส่สายคลัตช์เนี่ย ได้ไปขยับขาเนี่ยถูกตำแหน่งถูกทิศทางมันไหมอย่างไร มันก็เลยทำให้ ไอตัวเนี่ย เดือยเนี่ยหรือสลักตัวเนี่ยที่จะเข้าไปกดไอ้ดอกเห็ดกับลูกปืนกดคลัตช์เนี่ย มันหลุดจากตำแหน่ง มันก็เลยทำให้คลัตช์เนี่ยไม่สามารถทำงานหรือใช้งานได้ นะก็จะมีประมาณนี้นะครับเพราะว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้คือครูไม่รู้นะครับว่าไปขยับ ไอ้ขาเนี่ยอย่างไร อันนี้คือเราไม่เห็นนะครับ ก็เลยทำให้ สลักมันหลุดจากไอตัวขาคลัตช์มันก็เลยทำให้คลัตช์เนี่ยไม่สามารถทำงานหรือทำให้จากได้ จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวเนี้ย จะเป็นกรองน้ำมันเครื่องแบบแรงเหวี่ยงหรือกรองโรเตอร์ นะครับ ทีนี้ทางเจ้าของเนี่ยเขาซื้อชุดคลัตช์มาหมดเลย อันนี้จริงๆมันก็ยังไม่ได้เสียอะไรนะครับ มันก็ยังแน่นกระชับดีอยู่นะ
พี่พี่สาวกูหัวเราะ
นี่นะฮะ ลูกยางอะไรก็ยังแน่นดีอยู่นะ
เดี๋ยวเรามีเนียม
นะ ส่วนทางเจ้าของเขาจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอันนี้ก็แล้วแต่แต่ที่แน่ๆคือก็จะต้องเอาฝาครอบตัวเนี้ย
ไปบินออกมาเยอะ
ไปขูดทำความสะอาดนั่นที่มันแน่นเนี่ยมากๆเลยคือแน่นจากประเก็นเนี่ยนะครับ แสดงว่าประเก็นของเขาเนี่ยมีเนื้อกาวผสมมาเยอะแน่นปึกเลย ลักษณะคือเหมือนคล้ายๆกับทากาวแต่ไม่ได้ทานะ อันนี้คือพูดคือคุณสมบัติของประเก็นของเครื่องตัวเนี้ย มันดีมันแน่นมากจนกระทั่งปกติถ้าเป็นยี่ห้อดังๆเคาะเนี่ยปุ๊กปุ๊กปุ๊กก็ออกแต่นี่ไม่ออกแน่นนะครับ จุดที่ เสียหายอยู่ตรงนี้นะครับจุดที่เสียหายอยู่ตรงนี้อยู่ทางด้านล่าง ไม่มีผลต่อแข้งคือเขาก็ดีนะเขาออกแบบมาให้มันอยู่ลักษณะอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวครูหยิบให้ดูนะครับ เนี่ยนะ เนี่ย นะไม่ไม่ได้อยู่ชิดกับตรงผิวสัมผัสของฝาครอบกับแข้งเครื่องยนต์นะครับคือห่างมาประมาณสักเกือบเซนได้นะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับสาเหตุที่ GPX Gentleman Legend คันนี้ สายคลัตช์มันขาดแล้วพอใส่สายคลัตช์ไปแล้วคลัตช์มันทำงานไม่ได้เพราะว่า ไอ้สากตัวเนี้ยมันหลุดจากขามา ทีนี้เจ้าของจะเปลี่ยนคลัตช์หรือจะแค่ทำความสะอาดเพราะครูดูแล้วคือมันก็ไม่ได้เสียถ้ารถยังวิ่งเป็นปกติ
ซื้อมาแล้วก็เปลี่ยนเลยครู
อ้าวแล้วแต่นะครับอ่าทีนี้เจ้าของบอกว่าซื้อมาแล้วจะขอเปลี่ยนเลยอ่า เพราะนั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเลยนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับ ให้เจ้าของเขามาเตรียมตัวถอด นะครับสักครู่นะครับ นะครับกลับมารับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ เป็นอันว่าครูสรุปนะครับ GPX Gentleman Legend นะครับ สาเหตุที่ คลัตช์ทำงานไม่ได้เพราะว่าตัวสากคลัตช์มันหลุด นะครับ นั้นคลิปนี้คือครูขออนุญาตจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับนะทีนี้ก่อนจะจบนะครับลูกศิษย์ก็บอกว่า จะถือโอกาสนี้นะครับเปลี่ยนคลัตช์ไปเลยนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตไปถ่ายทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ นั้นต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ